ต้นนี้ด่าง ด่างขาวนะครับท่านผู้ชม กรอบขึ้นมาเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ นะ รากรากสมบูรณ์เลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ
จ๊ะเอ๋ ขาหนู
สวัสดีนะครับท่านผู้ชม <laughs> วันนี้วันนี้ลุงยาจะมาแยก ต้นโชคข้าวชั้นนะครับต้นโชคข้าวชั้นที่ลุงยาเพาะไว้เมื่อ ปีที่แล้วนะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ช่วงช่วงช่วงเข้ากลางพรรษานะครับที่ลุงยาเพาะเมล็ดไว้ เป็นโชคข้าวชั้นที่ลุงยานำสปอร์เกสรจาก ต้นอื่นมามามา มาผสมนะครับท่านผู้ชม นะครับก็ อ่ะนี่นะครับ อ่าทรงต้นขนาดนี้นะครับท่านผู้ชม กลางพรรษาก็น่าจะได้ประมาณอ่า สามเดือนสามเดือนน่าจะได้สามถึงสี่เดือนนะครับ อาจะสังเกตเห็นมีมีด่างขาวด้วยนะครับท่านผู้ชม นะครับก็ มีด่างขาวแล้วก็ ด่างเหลืองด่างเหลืองก็มีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ต้นนี้ต้นนี้ก็ น่าจะเป็นด่างเหลืองนะครับท่านผู้ชมนะครับ ส่วนต้นนี้ต้นนี้ สีขาวด่างขาวชัดมากนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ แก้ว <laughs> นะครับ แล้วก็จะมีจะมีช่อเก้าชั้น ใบใบใบกลมใบกลมนะครับท่านผู้ชมนะครับก็คือ ลุงยาพ่อรุ่นเดียวกันนะครับแต่ว่าลุงยาใส่กระถางเล็กต้นเขาก็เลยไม่โตแต่อันนี้ต้นใส่กระถางใหญ่ต้นเขาเลยโตนะครับ อ่าด่าง จะเห็นมีมีด่างด่างด่างทั้งด่างขาว ทั้งด่างขาวนี่นะครับด่างขาวแล้วก็ อ่าเหลืองเหลืองนะครับแล้วก็ อ่าจะมี จะมีที่เป็นฮาร์ปด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับขาวกับเขียว นะครับ <laughs> ก่อนก่อนที่ลุงยาจะแยกเดี๋ยวลุงยาจะพาไปชมต้นแม่ต้นแม่ของอ่าด่าง อ่าต้นนี้ก่อนนะครับคือต้นแม่ไม่ด่างนะครับแต่ลุงยานำละอองเกสรด่าง อ่าของคุณลุงอีกบ้านหนึ่งมามาผสมนะครับก็เลย อ่าได้ด่างได้ด่างหลายต้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่นะครับต้นนี้ก็เป็นด่างเหลืองด่างเหลืองนะครับ อันนี้ก็เป็นด่างอ่าด่างขาวนะครับลายๆแล้วก็ต้นนี้ก็ อ่าด่างด่างเริ่มเริ่มเริ่มอ่าเริ่มเริ่มเป็นใบนี้นะครับ ก็คือเดี๋ยวลุงยาจะพาไปชม อ่าต้นแม่ของเขานะครับ ต้นต้นนี้ไม่ด่างนะครับต้นแม่เป็น อ่าโชคเก้าชั้นใบใบยาวนะครับสำหรับ อากระถางนี้ที่เป็นโชคเก้าชั้นใบกลม ก็เหลือรอดอยู่ห้าหกต้นนะครับเดี๋ยวลุงยาพาไปชมต้นแม่ ต้นแม่เขานะครับ แป๊บหนึ่ง นะครับเดี๋ยวเดินไปชมต้นแม่เขา ลักษณะต้นแม่ก็คือไม่ด่างนะครับท่านผู้ชม อ่ะนี่ อันนี้คือต้นต้นแม่นะครับโชคเข้าชั้นอ่า อันนี้ก็ติดลูกอีกนะครับท่านผู้ชมใบใบกลมนะครับนี่คือต้นแม่ เอ่อที่ลุงยานำอ่าละอองเกสรจาก โชคเก้าชั้นใบด่างมาผสมนะครับก็จึงเป็นลูก เหลืออยู่รอดอยู่แค่นี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวลุงยาจะแยกนะครับ อ่าส่วนโชคเก้าชั้นใบ ใบยาวใบยาวต้นนี้นะครับท่านผู้ชม อ่ะใบยาวต้นนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีอีกฝักหนึ่งนะครับที่ลุงยายังยัง ยังไม่ได้เก็บฝักแก่แล้วนะครับนี่คือโชคเก้าชั้น อ่าใบยาวนะครับท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวเราไป อ่าเราไปแยกลงกระถางนึงนะครับสำหรับ โชคเก้าชั้นใบกลม ที่ลูกๆออกมาเป็นด่างนะครับท่านผู้ชมนะครับ ร้อนมากนะครับท่านผู้ชม อ่ะสังเกตดูเจ้าก้าว เจ้าก้าวบอกเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว <laughs> นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยว ครับ เดี๋ยวลุงยาจะแยก โชคเก้าชั้นกลมกลมก่อนนะครับมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าเห็นไหมครับใบใบด่างเห็นไหมครับ อันนี้นะครับ นี่ครับด่างฮับเลยนะครับ อันนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นฮาบขาวเขียวเลยนะครับก็คือต้น ต้นต้นเขาอ่า ต้นเขาน่าจะโตได้ถ้าว่าดินดีๆนะครับก็คือตอเขาใหญ่แล้วนะครับแต่ต้นเขาเล็กนะครับ ก็ เอ่อ ก็เป็นดินซื้อทั่วๆไปนะครับที่มีสารอาหาร ครบถ้วนนะครับท่านผู้ชม ขุยมะพร้าวนี้ต้องแช่น้ำไว้นะครับท่านผู้ชมถ้าไม่แช่น้ำ เนี่ยครับแช่น้ำเพื่อให้ยางเขาออกนะครับนะครับจะมียางน้ำสีน้ำตาลนะครับ อ่าแต่เราแช่น้ำแล้วเราก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่านะครับ ก็คือเวลาซื้อขุยมะพร้าวมาต้องแช่น้ำสักคืนหนึ่งก่อนนะครับท่านผู้ชม นะครับ อ่า นี่นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ อ่าหนึ่งต้นแล้วนะครับ ก็คือกระถางเขาเล็กนะครับรากเขาจึงไม่ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ นะครับ ต้นนี้ใบออกเหลืองๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ ครับท่านผู้ชม เอาละหนึ่งต้นนะครับ อ่าต้นที่สองด่างด่างชัดเลยครับท่านผู้ชมเห็นไหมใบ ใบนี้ใบใบนี้ใบใบอ่อนเห็นไหมครับ เป็นโชคเข้าชั้นใบกลมนะครับท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ด่างด่างฮับเลยนะครับท่านผู้ชม ครึ่งเลยนะครับ นะครับ แยกต้นใหญ่ต้นใหญ่สองต้นนะครับท่านผู้ชม ก็จะมีมีต้นนี้นะครับต้นนี้ ต้นนี้ด่างเหลืองนะครับท่านผู้ชม นะครับ นะครับ เอาดินกรอบดินเข้ามาด้วยนะครับเพื่อไม่ให้รากขาดนะครับเพราะว่าต้นเขาใหญ่ นะครับ หนึ่งต้น นะครับ นะครับสวยเลยนะครับใบ เนี่ยครับ เป็นด่างเหลืองนะครับครึ่งครึ่งใบนะครับโชคเก้าชั้น เดี๋ยวมาดูต้นนี้ ต้นนี้ด่าง ด่างขาวนะครับท่านผู้ชม กรอบขึ้นมาเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ นะ รากรากสมบูรณ์เลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ <laughs> ติดต้นเล็กมาต้นหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ก็ ต้นเล็กด่าง นี่นะครับ มีต้นเล็กมาด้วยอ่านะ ต้นเล็กก็ด่างนะครับท่านผู้ชม อ่านะครับ เดี๋ยวลุงยาปลูกปลูกต้นนี้ก่อนนะครับ ลุงยาจะแยกด่างแค่สองต้นเองนะครับท่านผู้ชม รดน้ำครับ อ่ะครับท่านผู้ชม ก็ เอ่อ เป็นไม้ ไม้มงคลบันดาลโชคลาภนะครับสำหรับโชคเก้าชั้นอ่าลุงยา ต้นแม่ลุงยาเห็นเลขที่ที่ใบบ่อยนะครับก็ได้โชคได้ลาภจากโชคเก้าชั้นบ่อยเลยนะครับ และนี่ก็เป็นลูกๆของอ่าโชคเก้าชั้นต้นแม่ที่ลุงยานำอ่าสปอร์เกสรมาผสมนะครับก็เลยได้อ่าได้ อ่าด่างด่างสามต้นนะครับได้ด่างด่างสามต้น อ่าส่วนนี้ก็เป็น เอ่อโชคเก้าชั้นใบกลมนะครับก็ได้ด่าง อ่าเหลือเหลือรอดอยู่ห้าหกต้นนะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับด่าง อ่า อ่ะครับท่านผู้ชม อ่าสำหรับใบใบด่างนี้อ่าระยะเวลาในการปลูก แล้วก็ตาการเจริญเติบโตก็คือจะไม่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมสังเกต ถ้าไม่ด่างไม่ด่างต้นเขาจะโตโตใหญ่ฝ่านะครับก็คือ ไม้ด่างทุกชนิด อ่าการเจริญเติบโตจะช้าฝ่าช้าฝ่าไม้ที่เป็นสีเขียวปกตินะครับเพราะว่าการสังเคราะห์แสงของอ่า อ่ายีนยีนใบนั่นเองนะเซลล์ใบนั่นเองนะครับก็คือไม้ด่าง ไม้ด่างเขาจะโตช้ามากนะครับอันนี้นะครับเป็น อ่าปลูก ปลูกอ่า พร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชมในการ อ่าผสมเกสรพร้อมๆกันแต่ว่าระยะการมันเจริญเติบโตก็คือไม่พร้อมกันนั่นเองนะครับ อ่าคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับท่านผู้ชม อ่าฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้ลุงยาด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ นะครับ นี่นะครับ ถ้าไม่ด่างต้นเขาจะโตโตใหญ่มากเลยนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าพอพอเข้ามาเป็นด่างปุ๊บต้นก็เลยโตช้าโตช้าฝ่าเพื่อนเลย อ่ายิ่งยิ่งโชคเก้าชั้นใบกลมนี่ ไม่ค่อยโตเลยนะครับเพราะว่าเซลล์ในการรับแสงของเขาช้ามากนะครับ เพราะว่าเขาด่าง ด่างเขาด่างด่างทุกต้นเลยนะครับใบกลมกับ ใบยาวนะครับท่านผู้ชม